อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่15ตุลาคมพ.ศ. 2566นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่ง ฝนตกฝนลงไปปล่อยตะกี้ลงแรงแล้วก็ลงไปปล่อยก็ถอนไม้ให้คุณเดชา5ต้นพันค่าส่ง100นะครับถอนให้คุณเดชาเรียบร้อยนี่ เพชรบรรณาต้นนี้สวย โตชอบดูไม้ตอนกลางคืนมันเห็นชัดดี เห็นมุมเห็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับมันเห็นว่าไม้ มันยังไงเขาเรียกมีแสงและเงาบางโตชอบงานศิลปะนะเนี่ยบางโตชอบดูแล้วนี่เอาไฟอะไรโซลาร์เซลล์แบบที่มันส่องอย่างเงี้ย มานี่เป็นตอลีลาของบางโตเนี่ยบางโตก็เหมือนคนนำเสนองานศิลปะที่บางโต ได้เนี่ยน้องๆเขาทำขึ้นมาทำกันขึ้นมาสวยๆนี่เห็นไหม เนี่ยครับมันเป็นงานศิลปะนะ คือการเลี้ยงต้นไม้เลี้ยงเฉยๆมันก็ได้แหละ แต่คือชวนชมอ่ะมันคือทำเป็นงานศิลปะได้เห็นปะ แต่ละต้นก็จะมีความสวยงามมีลักษณะเฉพาะนี่สวยนี่เสียบเหลืองซับเจริญเบอร์1เนี่ยเห็นปะ นี่ นิลการนะครับนิลการแล้วก็อันนี้ก็เป็นสองสีอันนี้เป็นไม้ตัวเก่าเลยนะครับเป็นไม้ตัวเก่านี่ก็ดูทำรากทำอะไร นะครับอันนี้ก็เนี่ย หักงอ90องศาดอกแดงตัวนี้อุ้ย นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆไดโนเสาร์เนาะ นะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ บังโตชอบแนวนี้เนาะ นะครับก็เดี๋ยวไปดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับถอนไม้มีเจ้าเดียวแหละนะครับก็เห็นคลิปบังโตก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยนะครับบังโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย Line @littlegarden ข้างล่างนี้ Line @littlegarden Facebook ก็อยู่ข้างบน Line @littlegarden นะครับ TikTok ก็อยู่แถวๆนี้เนาะ Instagram ก็อยู่ข้างล่างนะครับ เอามาอันนี้ของคุณเบิร์ตนะครับของคุณเบิร์ตดูดิกระถาง18เต็มๆอ่ะนะครับของคุณเบิร์ตต้นใหญ่ ให้ส่งพรุ่งนี้เนาะของคุณเบิร์ตมีส่งพรุ่งนี้นะครับ ก็มีอยู่2ต้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้แล้วก็นี่ของคุณเดชาเดี๋ยวผมโตดูโพยแป๊บหนึ่ง นะครับดูโพยแป๊บหนึ่ง ของคุณเดชานี่5ต้นพันนี่คัดต้นใหญ่ๆให้เลยนะครับสวยๆเลย5ต้นพันนี่คะสีคะลายคะแบบคะดอกเนี่ยกิ่งละสีนะอันนี้บอกเลยนี่มึงโตให้เหลืองไต้หวันไปด้วยไม้หายากเนี่ย ม่วงดำอะไรพวกเนี้ยเนี่ยให้ไปหมดเลยนะครับคือไม้บางโตมีประมาณไหนก็คือจะคัดให้สวยๆเลย นะครับนี่เป็น4กิ่ง5กิ่งเนาะ6กิ่งเนี่ย4กิ่ง5กิ่ง6กิ่ง ก็ไปเลยต้นอ้วนๆนี่ดูการให้ฮอร์โมนอ้อเดี๋ยวบอกท่านลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าที่สั่ง ฮอร์โมนตอนนี้ฮอร์โมนขวดมันหมดนะครับขวดหมดนะครับฮอร์โมน ก็รอประมาณวันพุธนะครับวันพุธหรือว่าจะเร็วกว่านั้นก็จะไปให้โดยเร็วนะครับ ขวดหมดนะครับก็ตะกี้พอดีว่าตอนเย็นวันนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อต้นไม้แล้วก็ซื้อฮอร์โมนซื้อต้นไม้ซื้อฮอร์โมนกะว่าจะเตรียมไว้ให้พอแต่ว่าลูกค้ามาหน้าร้าน ก็ไม่ได้กะว่ามันจะหมดเลยนะครับก็ซื้อไปหมดเลยก็รอประมาณวันอังคารหรือวันพุธนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งฮอร์โมนไปให้นะอันนี้ของคุณเดชาเนี่ย ใครต้องการไม้ต้นละ300เนี่ยค่าส่ง60 5ต้นพันค่าส่ง100เนี่ยนะครับหรือใครสั่งเป็นชุดใหญ่แบบของคุณพี่อะไรอ่ะ คุณพี่อุดรเนอะของพี่อุดมของพี่อุดมก็10ต้นสั่ง10ต้นก็แถมอีก1ต้นนะใครต้องการก็ทักทายมานะครับ แล้วก็มีของคุณปา นะครับของคุณดวงพรนะครับเป็นปุ๋ย2ชุดเนี่ย ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่ นะครับใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่ก็ ชุดละ300นะครับรวมค่าจะส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับไป2ถุงแบบนี้10โลนะครับปุ๋ยขี้ไก่ขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับ ฮอร์โมนเดี๋ยวรอวันพุธเดี๋ยวบางโตจะจัดส่งให้เนาะ นะครับ แล้วก็ของพี่สาวฮอร์โมน2ขวดก็รอวันพุธแล้วกันนะครับพอดีวันนี้หมดนี่ใครจะสั่งเครื่องปลูกก็ไปอย่างนี้4ถุง นะครับ4ถุงนี้ชุดละ200รวมค่าจะส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับฮอร์โมนรอหน่อยแล้วก็น้ำมันเหลืองวันนี้น้ำมันเหลืองลูกค้าก็มาเอาที่ร้านนะครับน้ำมันเหลืองก็ขวดละ100นะครับขวดละ100น้ำมันเหลืองแม่อ้อยสรรพคุณดีๆราคาโดนๆครับไม่มีสารเคมีแล้วก็สเตียรอยด์นะครับไม่มี สารเคมีและสเตียรอยด์อะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ มันเป็นสมุนไพรไทย 100% ขวดละ100นะครับ10ขวดแถม2นะครับแล้วก็น้ำมันเขียวนะครับน้ำมันเขียวก็ โอ้อันนี้เย็นชื่นใจดับกลิ่นตัวเลยไม่ใช่บรรเทานะดับเลยนะครับก็ขวดละ40นะครับ10ขวดก็แถม2เหมือนกันใครชอบสนใจก็ทักทายมานะครับก็วันนี้ก็มีเท่านี้ นะครับมีเท่านี้สั่งปุ๋ยสั่งเครื่องปลูกได้เลยฮอร์โมนรอวันอังคารวันพุธนะครับเดี๋ยวขวดมาแล้วจะรีบจัดส่งไปให้นะครับนี่ นะครับนิลการต้นนี้ก็สวยเนี่ยต้นละ 1,500 ค่าส่งก็100นี่เอาเข่าหินซ้อนที่ทำทรงบอนไซมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับก็คือเอามาใส่กระถางบอนไซเลย นะครับและอันนู้นก็เป็น ม่วงอุดมสุขนะครับเป็นไม้รากแก้วของตัวเองไม้เพาะเมล็ดนี่ตัดแต่งกิ่งใหม่มันย้วยใช่ไหมตัดแต่งกิ่งใหม่เดี๋ยวรอตีพุ่มรอตีอะไรใหม่นะครับก็ใส่กระถางกระเบื้องเคลือบเซรามิกไว้ นะครับเนี่ย อันนี้ก็6ต้นนี่ให้6ต้นเลย1,000 บาทนะครับใครจะเอาก็ทักทายมานะครับนี่ไซส์กระถาง11นิ้วอยู่4ต้นแล้วก็มีใบด่างอยู่2ต้นนะครับใครจะเอาทักทายมานี่5ต้นพันค่าส่ง100 10ต้น10ต้นแถม2เนี่ย นะครับสวยๆเลยนะครับก็มีไม้ตามที่เห็นนั่นแหละตามที่เห็น นะครับอ้อ อ้าวลูกค้าจะดูยักษ์ซาอุเมื่อกี้บางโตก็ลืมนะครับนี่อ้าว นี่ยักษ์ซาอุมีต้นนี้เนี่ย ที่บางโตบอกขอ 4,000 แต่ว่าใครจะสั่งตอนนี้ก็ขอ 3,000 3,000 ก็ขอค่าส่งแต่บางโตขอค่าส่ง เท่าไหร่นะ500เนอะ500 400แล้วกันเดี๋ยวบางโตออกให้อีก100เพราะว่าค่าส่ง500แน่ๆก็เพราะว่าของคุณย้านี่เบากว่านี้อีกนะครับเบากว่านี้อีก20เท่าไหร่โล นะครับโดนไป500นะครับส่ง EMS นะครับนี่ ยักษ์ซาอุโอ้ยกระถาง6 ปี๊บก็โอ้โหใหญ่อ่ะใหญ่มากนะครับนี่ ก็ขอ 3,000 ต้นหลังก็เหมือนกันต้นหลังใหญ่บลึ้มบลั่มเลยนี่ สูงใหญ่สวยมากนี่ นะครับกิ่งก้านดีทรงดีโหสูงมากเป็นไม้โบราณนะยักษ์ซาอุนะก็ขอ 3,000 นะครับแล้วก็ต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่ง100ค่าส่งก็ อันนี้ขอค่าส่ง300พวกนี้ขอค่าส่ง400แล้วกันบางโตออกช่วยค่าส่งให้อีก100นะครับแล้วก็มียักษ์ซาอุต้นนู้นอีก นะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นเนี่ย นะครับก็อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ขอ 2,000 มันจะเล็กกว่าตรงนู้นหน่อยนึงขอ 2,000 ค่าส่งก็300นะครับนี่ ก็เนี่ยบางโตก็พยายามจะเอาไม้ใหญ่อะไปชิดรั้วแล้วเพราะว่าตรงนี้บางโตจะทำไม้11นิ้วเนี่ยค่อยๆเอาออกแล้วเห็นไหม นะครับเพราะว่า ไม้11นิ้วบางโตต้องเอามาขึ้นที่นี่บ้างแล้วเพราะว่าตรงนู้นมันเลี้ยงแล้วมัน เหมือนว่าบางที คืออากาศมันสู้ตรงนี้ไม่ได้พอมาถึงตรงนี้แล้วมันให้ดอกช้าเราก็เลยต้องเอามาเลี้ยงที่นี่นะครับเดี๋ยววันสองวันนี้แหละจะเอาไม้11นิ้วมานะครับนี่ บรรณาต้นนี้ก็สวยใหญ่โคตรเนี่ย นะครับนี่ดู หน้าไม้ป่องๆเลยเฮงๆนี่ นะครับสวยต้นนี้ก็สวยนี่ทรงก็ดี นี่ทรงดีมากต้นนี้ เนี่ย ดูดิ ใบไม่เขียวนะบ้านนาจะใบไม่เขียวปีนะ ครับนี่แล้วก็ปลายใบนี่มันจะมีจมูกแบบนี้นะครับเป็นตะงอยแบบนี้นี่ใบดูใกล้ๆเลยนี่ใบมันจะไม่เขียวปีนะอันนี้ฝนตกด้วยเนี่ย ใบมันจะออกบรอนอย่างนี้นะครับนี่ ใบจะเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ สวยมากอันนี้ขอ 2,000 ค่าส่งก็เอามา100อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะที่แบบเนี่ยเห็นป่ะใบมันจะไม่เขียวนะใบมันจะออกบรอนๆอย่างนี้นะ ไม่เขียวปีๆนะมันคนละอย่างกันอันนี้ก็เป็นทรงที่ตอนที่มันเล็กๆมัน ที่มันกิ่งทีๆสั้นๆนะที่กิ่งมันสั้นเนี่ยพอโตมามันจะใหญ่จะโขดมันไม่ค่อยออกทรงแบบนี้มันจะออกทรงแบบเป็นถังๆนะครับ แล้วก็มีอะไรนี่ ต้นนี้สวยมากดูดิอันนี้กระถาง18นะโขดเต็มนี่เพชรหน้าวังนะครับตัวนี้ขอ 5,000 นะครับสวยมาก ตัวนี้ขอ อันนี้ขอ 4,000 ใช่ไหมเฮ้ย 3,000 ดิตัวนี้ขอ 3,000 อ่ะตัวนี้ก็ขอ 3,000 อ่ะขอแค่นี้แหละอันนี้ขอ 4,000 อันนี้มันคือดำทั้งต้นเลยดำทั้งต้นเลยนะครับนี่นอนอย่างนี้เลย นะครับอันนี้ก็ดำปีๆ นะครับงูชมพูทรัพย์เจริญอยู่บนตอ ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงนะครับนี่ก็เข้าพุ่มเข้าอะไรแล้วเนี่ยดอกมันออกเป็นพวงระยะเลยเห็นไหมบางโตก็ไม่ได้เด็ดออกนะบางโตปล่อยเพราะว่าบางโตอยากจะให้ลูกค้าเห็นว่ามันให้ดอกดีอย่างนี้นะขนาด มันฝนตกตกหยุดหยุด นะครับมันไม่แทงแต่ใบนะแล้วก็ มันเป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นมันจะให้ดอกดีอย่างเงี้ยทั้งปีขนาดฝนตกตกหยุดหยุดแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบเลยนะใช้แค่ปุ๋ยขี้ไก่กับฮอร์โมนยังได้ขนาดนี้เลย นะครับอันนี้ก็ขึ้นไม้ต้นนี้แล้วอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่กระถาง6 ปีเป็นดอก ลูกไม้นะครับลูกไม้เดี๋ยวค่อยมาดูกันเพิ่งขึ้นเสร็จ นะครับ อันนี้ก็ อะไรนะ ไม้เฮอร์คิวลิสอ่ะเนี่ย นะครับสวย ไม้เฮอร์คิวลิสเนี่ยดูดิเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องเลยก็เพชรอีสาน นะครับก็สวยๆแหละ นะครับบ้านนาก็สวยนี่ดูดิ ดูทรงเขาดินะครับ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะอ่ะนะครับมันมีเอกลักษณ์เฉพาะนี่หน้าวังหน้าวังตัวนี้คือปล่อยให้กิ่งยาวย้วยเนี่ยต้นมันเตี้ยแต่ว่ากิ่งมันพุ่ง กิ่งพุ่งบางกิ่งก็เตี้ยเนี่ย แต่จริงก็ตัดก็ได้เนี่ยตัดทดก็ได้ไม่บางโตปล่อยนะครับดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงบางโตชอบเลี้ยงไม้ธรรมชาติอ่ะไม่ค่อยตัดทดเท่าไหร่ แล้วก็มีนี่หน้าวังต้นใหญ่ๆเนี่ย นี่สวยเลยกระถาง18เนี่ยมีอยู่6ต้นเนี่ย ใครเหมานี่ ขอ 4,000 4,000 ค่าส่ง200เนาะ ก็ใครจะเอารายต้นก็ขอต้นละ1,000นะครับใครเหมาก็ 4,000 ค่าส่ง200นะครับแล้วก็มี ตรงนั้นมีเขาหินซ้อนเขาหินซ้อนเนาะดูในกล้องเลยเขาหินซ้อนแล้วก็อันนี้หน้าวังข้างหลังนี่ก็2ต้นนี้ก็หน้าวังอันนี้หน้าวังกิ่งดำแล้วก็มีหน้าวังต้นดำๆแล้วก็มีเขาหินซ้อนอีกต้นหนึ่งนี่7ต้น7ต้นนั้นขอ 5,000 ค่าส่งก็200เหมือนกัน นะครับใครชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ด้วยนะครับดูคลิปมาตอนกลางวันได้เลย5ต้นพันค่าส่ง100 10ต้นแถมอีกต้นหนึ่งด้วยนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะถอนออกมาแล้วใหญ่ๆแบบนั้นนะครับชอบตรงไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็ เอาเท่านี้ดีกว่านะครับตอนเย็นก็ลงแล้วที่ไม้ไซส์2ปี๊บเนี่ย ที่ลงไปใหม่มีอีก8ต้นต้นละ 1,500 ค่าส่งก็ต้นละ100นะครับ3ต้น 3,000 ค่าส่ง300 6ต้น 5,000 ค่าส่งก็500นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าอกตัญญูคนที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากวันที่เราเดือดร้อนวันที่เราไม่พอจะมีกินน้อยไม่พอ นะครับวันที่ครอบครัวลูกหลานเราตัวเราต้องการความช่วยเหลือคนที่คอยช่วยเราอ่ะเป็นบุญคุณกับเราตลอดชีวิตนะไม่ใช่แค่เฉพาะเวลานั้นนะข้าวหนึ่งจานน้ำหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองที่เขาช่วยเหลือมานะครับน่ะเป็นบุญคุณกันตลอดชีวิตนะไม่ใช่ว่าถึงเวลาโอ๊ยช่างแม่งเหอะอะไรอย่างเงี้ยโง่เองให้เองช่วยไม่ได้ชิบหายบรรลัยกันมาเยอะแล้วนะสำหรับคนที่ทำแบบนี้และคิดแบบนี้นะครับอย่าอกตัญญูนะครับอย่าเนรคุณนะครับรู้จักบุญคุณคนนะครับก็อันนี้เตือนผม เตือนตัวบางโตเองแล้วก็เตือนทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ